การเงินค่ะ ใครกำลังรอเงินอยู่คะ สารภาพมานะ คุณกำลังรอเงินอยู่ใช่ไหม คุณจะมีคนนะคะ ให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงิน หรือบางคนกำลังจะนำเงินไปลงทุนอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ เราเห็นอยู่2แบบ แบบหนึ่งคือคุณกำลังรอคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือแบบที่2คุณกำลังนำเงินไปช่วยเหลือนะคะ ใครสักคนหนึ่ง ซึ่ง มันทำให้คุณเนี่ย ได้นะคะ ได้รับความรัก ได้รับความอบอุ่น ได้รับการดูแล คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน แม้อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยประคับประคองสถานการณ์ หรือแก้สถานการณ์นะคะ ที่ อาจจะทุลักทุเลในช่วงนี้ไปได้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเปย์คุณด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะ แล้วก็คุณเองนะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ใครนะคะ ช่วงนี้ใครนะ ช่วงนี้ ที่นะคะ เพิ่งแต่งงานหรือเพิ่งมีครอบครัวนะคะ กำลังจะได้ข่าวดี คุณกำลังจะมีคุณน้องนะคะ มีลูกนะคะ ตั้งครรภ์ แล้วก็ใครกำลังที่ ยังไม่ได้แต่งงานเนาะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ มีเกณฑ์จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วงนี้คุณถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มนะคะ เครื่องประดับเสื้อผ้านะคะ ถือว่าดี กำลังจะได้รับการนิยมนะคะ หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับผู้หญิง กำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ เครื่องประดับนะคะ อะไรพวกนี้ดีมากๆ คุณเองจะผ่านวิกฤตนะคะ ทางการเงินหรือวิกฤตทางการงานที่มันยากลำบากนะคะ กำลังจะก้าวไปอีกจุดหนึ่ง ซึ่งก็จะมีคนคอย support หรือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะ การเงินคุณผ่านไปได้แน่นอน เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมาตูมเดียวทีเดียวอาจจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆเข้ามา ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะสำหรับคุณนะคะในช่วงนี้นะคะ อาจจะช่วงสัก3เดือนนะคะถึง5เดือน ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะ มีความสุขมีความปังนะคะ เหมือนที่ไพ่นะคะ พลังงานไพ่ออกมา ก็ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ